ประวัติ เขาทรุดตัวลงคุกเข่าและพูดออกมาด้วยน้ำตาว่า นี่คือลูกของผม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมคนเป็นหมอถึงเคยทอดทิ้งพวกเขาไป และตอนนี้เขากลับมาเพื่ออะไร ถูกไล่ออกจากห้องฉุกเฉินแต่เมื่อหมอเห็นชื่อเขาก็คุกเข่าลงทันที ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านใบหน้าเธอ แต่เหงื่อก็ยังซึมออกจากหน้าผากไม่หยุด เสียงร้องคร่ำครวญของคนเจ็บรอบข้างดังระงม แสงไฟนีออนเหนือศีรษะสว่างจ้าเกินไป มันแทงตาอย่างโหดร้าย หญิงสาวในเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง มีรอยเลือดแห้งกรังที่แขนขวา ยืนกอดเด็กชายตัวน้อยไว้แน่น เด็กตัวร้อนจนแทบลวกมือ เขาครางเบาๆด้วยเสียงที่อ่อนแรง ตาของเขาปรือเหมือนจะหลับไปตลอดกาล คุณไม่มีสิทธิ์อยู่ที่นี่ เสียงพยาบาลหน้าดุพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว หญิงสาวพยายามอธิบาย แต่คำพูดของเธอกลืนหายไปในเสียงวุ่นวาย ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีประวัติคนที่ไม่มีสิทธิ์รักษา โปรดออกไปก่อนค่ะ เธออุ้มลูกแน่นขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจเธอเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เธอหันหลังจะเดินออก แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากท้ายห้อง เดี๋ยวก่อน ชายในชุดกาวสีขาวเดินเข้ามา เขาสูง ท่าทางมั่นใจ แต่ในแววตาเต็มไปด้วยความตกใจ เขาคว้าแฟ้มประวัติที่เพิ่งหล่นจากมือพยาบาล มองชื่อที่ปกหน้า มือของเขาสั่น ตาเขาเบิกกว้าง เขาเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ และทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรง ขอโทษขอร้องอย่าไล่เธอออกไป เสียงของเขาแทบไม่เป็นคำพูด ทั้งห้องเงียบกริบทันที พยาบาลหันมองหน้ากัน ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวยืนนิ่ง ไม่รู้ว่าควรรู้สึกอย่างไร เธอคือคนที่ฉันตามหามาตลอด ยี่สิบ ปี ดวงตาของหมอเปียกชื้น เขาค่อยๆคลานเข้าไปใกล้เธอและเด็กในอ้อมแขน ฉันคือพ่อของเด็กคนนี้และเป็นของเธอด้วย Chat จี พี ที เซ หญิงสาวเบิกตากว้าง เธอก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว อ้อมแขนกอดลูกแน่นขึ้น คุณพูดว่าอะไรนะ เสียงของเธอสั่น ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความตกใจ หรือความกลัวที่ก่อตัวขึ้นในใจ หมอก้มหน้า มือของเขากำแน่นจนข้อขาว ฉันทิ้งเธอไปตอนที่เธอยังเด็ก ฉันยังจำสายตาคู่นั้นได้ สายตาของแม่เธอตอนที่ฉันหันหลังให้ครอบครัว หญิงสาวกัดริมฝีปาก เลือดเริ่มไหลจากแผลบนแขน แต่เธอไม่รู้สึกเจ็บเลยสักนิด แล้วตอนนี้คุณกลับมาทำไม น้ำเสียงเธอเย็นเฉียบ เพราะชื่อของเธอเพราะเด็กคนนี้ทำให้ฉันจำได้ว่าฉันเคยมีหัวใจ ฉันเห็นชื่อนี้ในแฟ้มแล้วทุกอย่างก็พังทลายลงตรงหน้าฉัน เสียงร้องครางของลูกชายทำให้เธอสะดุ้ง เธอก้มมอง ตัวเด็กเริ่มสั่น ลมหายใจถี่รัว เขากำลังจะตาย เธอหันไปตะโกนใส่ทุกคนที่ยืนอึ้งอยู่รอบตัว หมอเงยหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เขายกมือขึ้นสูง เตรียมห้องฉุกเฉินทันที นี่คือเคสเร่งด่วนที่สุดในคืนนี้ พยาบาลรีบวิ่ง เตียงเคลื่อนที่ถูกผลักเข้ามา เสียงเครื่องมือดังจอแจ หญิงสาวถูกเชิญให้วางลูกชายลง มือของเธอสั่นระริก แต่เธอก็ยอมปล่อย เด็กถูกรีบพาเข้าห้องฉุกเฉิน ประตูปิดลง เหลือเพียงความเงียบปกคลุมบริเวณนั้น หมอเดินเข้ามาช้า หาหะ เขายืนตรงหน้าเธอ สีหน้าอ่อนล้าและเจ็บปวด ขอแค่เธอให้โอกาสฉันรักษาเขาและอาจจะรักษาใจของเรา หญิงสาวไม่ตอบ สายตาของเธอยังแน่นิ่ง แล้วจู่ หาหะ ไฟในห้องฉุกเฉินกระพริบวาบ เสียงไซเรนจากเครื่องหัวใจดังขึ้น เส้นกราฟบนจอมมอนิเตอร์พุ่งสูง หมอหันขวับ ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แล้วเขาก็วิ่งเข้าไปในห้องโดยไม่หันกลับมามองอีก เธอยืนอยู่หน้าประตู มือกำเสื้อแน่น เสียงหัวใจของเธอดังรัวราวกับจะหลุดออกจากอก เธอไม่รู้ว่า คืนนี้จะจบลงด้วยปาฏิหาริย์หรือคำสาปที่ไม่มีวันลบเลือน กลิ่นยาฆ่าเชื้อโชยออกมาจากบานประตูห้องฉุกเฉิน แสงไฟสีฟ้าอ่อนวาบลอดผ่านช่องกระจก เธอจ้องมองเข้าไป แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาคนและเงาเครื่องมือ เธอยืนอยู่นิ่ง หาหะ มือเย็นเฉียบ เหงื่อซึมเต็มแผ่นหลัง แม้แอร์จะหนาวจนลมหายใจแทบกลายเป็นไอ ภายในห้อง เสียงหมอดังชัดออกมา อัตราการเต้นของหัวใจตกลงอีก ฉีดยาอีพิเนฟรินหนึ่งมิลลิกรัมเร็วเข้า ทุกคำพูดคือคมมีดที่กรีดลึกลงกลางอกเธอ น้ำตาคลอหน่วย แต่เธอกลั้นไว้ ไม่ให้มันไหลออกมา เธอพึมพำในใจ ลูกแม่ต้องไม่เป็นอะไร ต้องไม่เป็นอะไร ประตูเปิดกระแทกออก พยาบาลวิ่งออกมา แต่ไม่ได้พูดอะไร หมอในชุดกาวขาวตามออกมา หน้าซีด เหงื่อเต็มหน้า มือยังสวมถุงมือยางเปื้อนเลือด เขาเดินมาช้า หาหะ หยุดตรงหน้าเธอ ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนเพิ่งผ่านสงคราม เขายังหายใจ แต่หัวใจเขาอ่อนมากเราอาจจะต้องย้ายเขาไปห้อง ไอ ซี ยู ทันที เธอพยักหน้า ราวกับไม่มีแรงจะพูดแม้แต่คำเดียว หมอเงียบไปพักหนึ่ง จากนั้นเขาก็เอื้อมมือไปแตะไหล่เธอเบา หาหะ ฉันจะไม่ยอมให้เขาต้องเสียไปเหมือนที่ฉันเคยเสียเธอกับแม่ไป เสียงประกาศจากลำโพงดังก้อง กรุณาหลบทางให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินผ่านช่องทางหลัก เตียงเลื่อนออกมาจากห้อง เด็กชายยังคงนอนนิ่ง สายต่างๆพันอยู่รอบตัว เครื่องช่วยหายใจทำงานอย่างต่อเนื่อง เธอเดินตามเตียงไป หมอเดินอยู่ข้างเธอ ไม่มีคำพูดใดระหว่างพวกเขา เพียงแต่ในวินาทีนั้น เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่าง บางอย่างที่หล่นหายไปนาน กำลังจะกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะคำพูด ไม่ใช่เพราะสายเลือด แต่เพราะในวินาทีที่ทุกอย่างเกือบสูญเสีย เขาคุกเข่าลงไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อลูกของเธอ และเธอก็รู้ว่านี่คือการเริ่มต้นของบางอย่างที่ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป Ask ChatGPT เธอเดินข้างเตียงอย่างเงียบงัน เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับพื้นดังสะท้อนในโถงทางเดิน สายตาของเธอไม่ละจากหน้าลูกชายแม้แต่วินาทีเดียว ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำตอบใดที่เธอต้องการในตอนนี้ เธอเพียงต้องการให้เขารอด เพียงแค่นั้น หมอเดินเงียบๆข้างเธอ ทุกย่างก้าวของเขาหนักอึ้ง เหมือนเขาแบกทั้งอดีตความผิดและความหวังเอาไว้ เมื่อมาถึงหน้าห้อง ไอ ซี ยู พยาบาลเปิดประตู แสงสีขาวสว่างจ้ากระแทกตา เด็กชายถูกพาเข้าไป และประตูปิดลง ตัดขาดเธอออกจากเขาอีกครั้ง เธอยืนนิ่งอยู่หน้าห้อง เงาสะท้อนของเธอในกระจกประตูดูอ่อนล้า เหมือนคนที่ผ่านฝันร้ายมายาวนาน ขอให้เขารอด เสียงของเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น หมอยืนข้างเธอ เขามองประตูบานนั้นอย่างเงียบงัน มือของเขากำแน่น ฉันจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เขาพูดเสียงหนักแน่น เธอหันไปมองเขา ดวงตาของเธอแดงก่ำ แต่สายตานิ่งสงบ คุณเสียแม่ฉันไปแล้ว ถ้าคุณจะกลับมา ก็จงอยู่เพื่อเขา ไม่มีคำพูดใดต่อจากนั้น เพียงแค่ความเงียบ และเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังลอดออกมาจากห้องอีกฟาก ในความเงียบนั้น บางสิ่งบางอย่างได้เปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของเธอกับเขา แต่เป็นหัวใจของทั้งสองคน ที่เริ่มเต้นในจังหวะเดียวกันอีกครั้ง เวลาผ่านไปช้าอย่างโหดร้าย ทุกนาทีเหมือนยืดยาวเป็นชั่วโมง เธอยังคงนั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าห้อง ไอ ซี ยู มือกุมผ้าห่มผืนเล็กที่มีไออุ่นของลูกชาย หมอนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่พูดอะไร เพียงเงยหน้ามองนาฬิกาบนผนังเป็นระยะ ทุกเข็มวินาทีเหมือนตอกย้ำความรู้สึกผิดที่ฝังลึก เธอเอนหัวพิงผนัง เสียงเครื่องปรับอากาศทำให้ร่างกายชา แต่หัวใจเธอยิ่งหนาวเหน็บกว่าอะไรทั้งสิ้น ประตูห้องเปิดออกอีกครั้ง แพทย์เวรเดินออกมาช้า หาหะ สีหน้าท่าทางเต็มไปด้วยความกังวล แม่ของเด็กใช่ไหมครับ เธอลุกขึ้นทันที หัวใจเหมือนจะหยุดเต้น เขาเป็นยังไงบ้างคะ หมอลุกตาม สายตาแน่วแน่จ้องไปยังใบหน้าของแพทย์เวร เด็กตอบสนองดีต่อยากระตุ้นหัวใจครับ แต่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอีก สี่สิบแปด ชั่วโมง เราย้ายเขาไปห้องพักพิเศษแล้วให้คุณเข้าไปเยี่ยมได้ เธอยกมือขึ้นปิดปาก น้ำตาไหลทันทีโดยไม่ต้องมีคำพูดใด ขาเธออ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว หมอคว้าต้นแขนเธอไว้ ประคองเบาๆไม่ให้ล้มลง เธอมองหน้าเขา และในแวบนั้น เธอเห็นชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่แค่หมอ ไม่ใช่แค่พ่อ แต่เป็นมนุษย์ที่กำลังพยายามไถ่บาปจากอดีตที่เขาเคยเผลอทำลาย พาเราไปหาลูกที เสียงของเธอเบาแต่มั่นคง เขาพยักหน้า และทั้งสองเดินไปตามทางเดินยาว ที่ดูเหมือนไม่มีจุดจบ แต่ครั้งนี้ พวกเขาเดินไปด้วยกัน ในห้องพักฟื้น เด็กชายตัวน้อยนอนหลับอยู่บนเตียง หน้าซีด แต่ลมหายใจสม่ำเสมอ เธอเดินเข้าไปนั่งข้างเตียง จับมือลูกเบา หาหะ น้ำตาหยดลงบนหลังมือเล็กๆ นั้น หมอเดินตามเข้ามา เขายืนนิ่ง มองภาพแม่ลูกตรงหน้า เหมือนภาพนั้นปลดล็อกบางอย่างในจิตใจ เธอหันมามองเขาอีกครั้ง แววตายังคงแข็ง แต่ไม่ใช่เพราะโกรธ เธอกำลังรอฟัง ว่าเขาจะทำอะไรต่อไป เพราะสำหรับเธอ คำพูดไม่มีค่าเท่าการกระทำอีกแล้ว หมอค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เตียง เขาถอดถุงมือออก และวางมันไว้ข้างตัวอย่างช้า หาหะ ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่เด็กชาย ใบหน้าของลูกที่เขาไม่เคยได้อุ้ม ไม่เคยได้ยินเสียงหัวเราะ ไม่เคยได้ปลอบในคืนที่ร้องไห้ เขาหย่อนตัวลงนั่งข้างเธอ เธอไม่ได้ขยับหนี แต่ก็ไม่ได้หันมามอง ความเงียบในห้องอบอวลด้วยสิ่งที่ไม่มีใครพูด แต่ต่างคนต่างรู้สึก เขาเอื้อมมือไปแตะหลังมือลูกชายอย่างเบามือ ไออุ่นเล็กน้อยจากร่างน้อยนั้น ทำให้ดวงตาของเขาสั่นไหว ฉันไม่คู่ควรจะอยู่ตรงนี้ เขาพูดเบา หาหะ เสียงของคนที่รู้ว่าตัวเองทำผิดมาเกินกว่าจะให้อภัยได้ง่าย หาหะ เธอยังไม่พูด ยังคงจ้องหน้าลูก มือของเธอกุมมือลูกไว้อย่างไม่ยอมปล่อย ตอนที่เธอเกิดฉันไม่อยู่ ตอนที่แม่เธอตายฉันไม่ได้แม้แต่จะไปส่ง และวันนี้ ฉันได้เจอลูกของเธอในห้องฉุกเฉิน ในวันที่เขาแทบไม่มีลมหายใจ เขากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ มันไหลอาบแก้มลงมาช้า หาหะ เธอได้ยินเสียงสะอื้นแผ่วเบา เขาเงยหน้าขึ้น พยายามมองหน้าเธออีกครั้ง ขอให้ฉันได้ชดเชย ไม่ใช่ด้วยคำขอโทษแต่ด้วยทุกสิ่งที่ฉันมีจากนี้ไป เธอหันมาช้า หาหะ ดวงตาของเธอแดงก่ำ แต่แววตานิ่งสงบ ฉันไม่ได้ต้องการพ่อของฉันกลับมา และลูกของฉันไม่เคยต้องการพ่อคนไหนนอกจากคนที่อยู่ เธอหยุดเล็กน้อย มองใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยสำนึกของเขา แต่ถ้าคุณอยากอยู่ จงอยู่ในฐานะคนที่ไม่เคยหายไปอีก เขาพยักหน้า ทั้งตัวสั่นเทา เหมือนคำพูดนั้นคือประตูที่เขารอจะเปิดมาทั้งชีวิต แล้วทันใดนั้น เสียงไอเบาๆดังจากเตียง เด็กชายขยับนิ้วเล็กน้อย เปลือกตาเขาไหว เธอรีบหันไปหาเขาทันที ลูกลูกแม่ฟื้นแล้ว เสียงของเธอเต็มไปด้วยความดีใจจนแทบกลั้นไม่อยู่ เธอโน้มตัวลงกอดเขาเบา หาหะ น้ำตาไหลไม่หยุด หมอเพียงแค่นั่งมองภาพนั้น เขายกมือปิดปาก เสียงสะอื้นของเขาหลุดลอดนิ้วออกมาอีกครั้ง ภาพตรงหน้านั้นคือทุกสิ่งที่เขาเคยทำหล่นหาย และเป็นทุกสิ่งที่เขาจะไม่มีวันยอมให้หายไปอีกครั้ง เด็กชายลืมตาขึ้นช้า หาหะ แสงไฟเหนือศีรษะทำให้เขาหยีตา เขาหันหน้าไปทางที่แม่ก้มมองอยู่ แม่ เสียงแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเธอตลอดมา เธอยิ้มทั้งน้ำตา มือสั่นๆของเธอไล้เส้นผมที่ชุ่มเหงื่อของลูกชาย ลูกปลอดภัยแล้วนะ ไม่เป็นอะไรแล้วนะ เด็กชายพยักหน้าเบา หาหะ แล้วสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นชายแปลกหน้า ที่นั่งเงียบอยู่ข้างแม่ คนนั้นใครเหรอครับแม่ คำถามนั้นแทงลึกเข้าไปในใจของหมอ เขาเบือนสายตาหลบ มือกำเข่าตัวเองแน่น เธอหันไปมองเขา สบตากับชายที่เธอเคยเกลียด เคยเจ็บ และในวันนี้กำลังเริ่มเข้าใจ เธอหันกลับไปหาลูก กุมมือน้อยๆไว้แน่น แล้วพูดเสียงเบา เขาเป็นคนที่แม่เคยรอนานมาก เขาเป็นคนที่เคยทำแม่เจ็บ แต่ก็เป็นคนเดียวกันที่ทำให้ลูกยังอยู่ตรงนี้ เด็กชายกระพริบตาช้า หาหะ แม้จะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ในแววตานั้นมีเพียงความสงสัยและไร้เดียงสา เขาเอื้อมมืออีกข้างไปหา คุณลุง มือเล็กๆที่ยื่นมาตรงหน้า เหมือนสายใยบางเบาที่พาดเชื่อมรอยร้าวในใจผู้ใหญ่สองคน หมอเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ มือสั่นระริก เขาค่อยๆเอื้อมมือไปแตะมือของเด็กชาย ไออุ่นจากมือเล็กนั้น ไหลเข้าสู่หัวใจของเขา ทำลายกำแพงแห่งความรู้สึกผิดทั้งหมดในพริบตา เขากำมือนั้นเบา หาหะ ยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณที่ยื่นโอกาสให้ลุงนะ หญิงสาวมองภาพตรงหน้า หัวใจเธอเบาอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมานาน ไม่ใช่เพราะให้อภัย แต่เพราะเธอเลือกจะไม่ยึดติดกับอดีตอีกต่อไป เสียงเครื่องวัดชีพจรยังดังเป็นจังหวะ แต่เวลานี้ มันไม่ใช่เสียงของความกลัวอีกแล้ว มันคือเสียงของชีวิต เสียงของโอกาส เสียงของครอบครัวที่กำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง หมอยังคงจับมือเล็กๆของเด็กชายไว้อย่างแผ่วเบา มือที่สั่นของเขาเริ่มสงบลง เหมือนได้รับการปลอบโยนจากเด็กตัวน้อยที่เขาเพิ่งได้พบ เด็กชายยิ้มอ่อน หาหะ แม้ใบหน้ายังซีดเซียว แต่ในดวงตานั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความอบอุ่นที่เกิดจากการมีใครสักคนอยู่ข้าง หาหะ หญิงสาวมองภาพตรงหน้า เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่นั่งนิ่ง หาหะ ปล่อยให้ความเงียบทำหน้าที่แทนทุกคำ ภายในห้องสว่างจ้า แต่กลับรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่เคยชวนให้คลื่นไส้ กลับกลายเป็นกลิ่นของความหวังในวินาทีนั้น พยาบาลเปิดประตูเข้ามา ถือแฟ้มข้อมูลและยาในมือ ขอโทษค่ะขอวัดสัญญาณชีพและให้ยาต่ออีกนิดนะคะ หญิงสาวพยักหน้า ลุกขึ้น หลีกทางให้เจ้าหน้าที่ทำงาน หมอยืนขึ้นเช่นกัน แต่ไม่ทันเดินพ้นประตู เสียงเล็กๆก็ดังขึ้นจากเตียง คุณลุงจะไปไหนครับ หมอหยุดก้าว หันกลับมาช้า หาหะ สีหน้าอึ้งเล็กน้อย หญิงสาวก็หันกลับมามองลูกชาย เด็กชายยังคงจ้องไปที่หมอด้วยสายตาใสซื่อ อยู่กับผมก่อนได้ไหมครับ คำขอเรียบง่าย แต่แรงมหาศาล มันดึงหัวใจของทุกคนในห้องให้หยุดนิ่ง หมอพยักหน้าช้า หาหะ เดินกลับมาข้างเตียง นั่งลงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขานั่งใกล้กว่าเดิม เด็กชายยกมืออีกข้าง จับชายเสื้อกาวของเขาไว้ ผมฝันร้ายครับฝันว่าผมหายไปแล้วไม่มีใครเจอ หมอก้มหน้าลง น้ำเสียงของเด็กสะเทือนใจเขาราวกับฟ้าผ่า แต่ตอนนี้ผมไม่กลัวแล้ว เด็กชายพูดเบา หาหะ เพราะผมมีแม่และก็มีคุณลุงอยู่ตรงนี้ หญิงสาวหลับตาลง กลั้นน้ำตาไม่อยู่ ครั้งแรกในชีวิต ที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพัง เธอไม่ได้สู้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เธอก้าวกลับมานั่งข้างเตียงอีกฝั่ง มือหนึ่งกุมมือลูก อีกมือหนึ่งวางลงบนไหล่ของผู้ชายที่เธอเคยไม่ให้อภัย ไม่มีคำใดหลุดจากปาก เพราะบางความรู้สึกก็ลึกเกินกว่าจะเอ่ยออกมาเป็นคำพูดได้ แต่ในวินาทีนั้น ทั้งสามคนรู้ดีว่า ชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วจริง หาหะ ไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่เพราะการเลือกจะอยู่ และไม่หนีไปอีกต่อไป หมอเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาเขาแดงก่ำแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความรู้สึกผิดที่เคยบดบังหัวใจ ค่อยๆกลายเป็นแรงผลักให้เขาก้าวต่อ เขาหันไปมองเด็กชาย มือยังคงจับเสื้อกาวของเขาไว้แน่น รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าซีดเซียว เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมีโอกาสได้เห็น ฉันจะอยู่ตรงนี้ เขากระซิบเสียงแผ่ว จะไม่ไปไหนอีกแล้ว หญิงสาวก้มหน้าลง กลั้นสะอื้นไว้ เธอจำได้ว่ากี่ครั้งที่เธออธิษฐานขอแค่ให้ใครสักคนอยู่ อยู่เพื่อช่วยเธอประคองทุกอย่างในวันที่เธอแทบจะยืนไม่ไหว วันนี้คำอธิษฐานนั้นกำลังกลายเป็นจริง ไม่ใช่จากใครที่สมบูรณ์แบบ แต่จากคนที่ครั้งหนึ่งเคยล้มเหลวที่สุดในชีวิตของเธอ เสียงชีพจรของเครื่องวัดยังคงดังต่อเนื่อง แต่เวลานี้ เสียงนั้นไม่ได้ฟังน่ากลัวอีกต่อไป พยาบาลวางเข็มฉีดยาลงในถาด เสร็จเรียบร้อยค่ะเด็กตอบสนองต่อยาดีมาก เธอยิ้มให้ แล้วเดินออกจากห้องอย่างเงียบ หาหะ ปล่อยให้ครอบครัวเล็กๆนี้อยู่กันตามลำพัง แสงแดดยามเช้าเริ่มลอดผ่านม่านบาง ทาบลงบนพื้นห้อง อาบไหล่ของทั้งสามคนไว้ในแสงอุ่น หญิงสาวค่อยๆโน้มตัว จูบหน้าผากลูกชายเบา หาหะ แล้วมองไปทางชายที่นั่งอยู่ตรงข้าม ถ้าคุณจะอยู่ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่ชัดเจน คุณต้องอยู่ในฐานะคนที่ลงมือไม่ใช่แค่พูด หมอพยักหน้า ไม่มีคำสัญญา ไม่มีถ้อยคำสวยหรู เพียงแค่แววตาที่แน่วแน่ และมือที่ยังไม่ปล่อยมือเล็กๆนั้นเลยแม้แต่วินาทีเดียว เด็กชายขยับตัวเล็กน้อย ก่อนจะหลับตาลงอีกครั้ง ลมหายใจเบา สม่ำเสมอ เหมือนฝันดีครั้งแรกในรอบหลายวัน ในห้องเงียบ แต่เงียบอย่างสงบ อย่างที่ครอบครัวจริงๆควรจะเป็น และในวินาทีนั้น ความเจ็บปวดในอดีต เริ่มจางลงทีละน้อย ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะทุกคนเลือกจะอยู่ เพื่อรักษามันด้วยกัน เวลาผ่านไปอย่างช้า หาหะ แสงแดดเช้ายังคงทาบทับอยู่บนใบหน้าเล็กๆของเด็กชาย เขานอนหลับสนิท ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังฝันถึงสิ่งดีๆที่เขาไม่เคยมี หญิงสาวลุกขึ้นยืนอย่างเงียบ หาหะ เธอเดินไปที่หน้าต่าง เปิดม่านออกให้แสงเข้ามาเต็มห้อง แสงอุ่นไหลผ่านเข้ามา จับบนขอบเตียง สะท้อนแววตาของหมอที่ยังคงนั่งมองลูกไม่ละสายตา เธอหันกลับมาช้า หาหะ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นใหม่ คุณต้องรู้ก่อนว่าคำว่า พ่อ มันไม่ใช่ตำแหน่งที่ได้มาเพราะสายเลือด แต่ต้องสร้างมันขึ้นมาทุกวันด้วยมือของคุณเอง หมอเงยหน้ามองเธอ แววตาเขาไม่มีแววลังเลอีกต่อไป มีแต่ความตั้งใจจริง ผมรู้ว่าผมเริ่มต้นช้า แต่ผมจะไม่ยอมช้าอีกแม้แต่นาทีเดียว ทุกวินาทีต่อจากนี้จะเป็นของลูกและของเธอ เธอพยักหน้าเบา หาหะ แต่ในใจยังคงเตือนตัวเอง อย่าหวังอย่าคาดหวัง อย่าปล่อยให้หัวใจลืมว่ามันเคยพังมาก่อน แต่แล้ว เสียงเล็กๆก็แทรกขึ้นมาอย่างแผ่วเบา แม่หิวน้ำครับ ทั้งเธอและหมอหันขวับไปที่เตียง เด็กชายลืมตา แม้เสียงยังอ่อนแรง แต่ชัดเจนและมีพลัง เธอยิ้ม รีบเดินไปหาขวดน้ำบนโต๊ะ เทใส่แก้วเล็กๆอย่างระมัดระวัง หมอรีบลุกขึ้น ประคองร่างเล็กให้ลุกพิงหมอน จับมือเขาเบา หาหะ เด็กชายจิบทีละนิด แล้วเงยหน้าขึ้นยิ้ม น้ำอร่อยจังเลยครับ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นพร้อมกันทั้งคู่ เป็นเสียงหัวเราะที่ปลดปล่อยทุกอย่างที่หนักอึ้งในใจมาตลอดทั้งคืน หญิงสาวนั่งลงข้างลูก หมอนั่งอีกฝั่ง พวกเขาสามคน ล้อมรอบกันด้วยความเงียบสงบ และแม้ไม่มีใครพูดออกมา แต่ในใจของทุกคนรู้ดีว่า พวกเขาไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไป พวกเขาเริ่มต้นจากความเจ็บ แต่ในวันนี้ พวกเขากำลังเดินสู่การเยียวยา และปลูกคำว่า ครอบครัว ขึ้นมาใหม่ ช้า หาหะ มั่นคง และด้วยมือของพวกเขาเอง Ask ChatGPT Ask ChatGPT แสงแดดยามสายสาดเข้ามาเต็มห้อง อาบร่างของสามคนที่นั่งอยู่รอบเตียงเล็ก หาหะ ห้องพักผู้ป่วยที่เคยอึมครึมด้วยความกลัวและความเศร้า ตอนนี้อบอวลไปด้วยความอบอุ่นบางอย่าง ที่ยากจะอธิบายเป็นคำพูด เด็กชายหลับไปอีกครั้ง มือเล็กๆยังจับมือแม่ไว้แน่น และมืออีกข้างก็ยังวางอยู่บนมือของชายที่เพิ่งเป็นพ่อด้วยหัวใจ หญิงสาวลุกขึ้นยืน มองผ่านหน้าต่างที่แสงอาทิตย์ทาบลงบนพื้น โลกภายนอกยังวุ่นวาย ยังเต็มไปด้วยเรื่องไม่แน่นอน แต่ในห้องเล็กๆ นี้ เธอรู้แล้วว่ามีสิ่งหนึ่งที่มั่นคงได้ ไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์ แต่เพราะทุกคนเลือกจะไม่เดินหนีจากกันอีกต่อไป หมอลุกขึ้น หยิบเสื้อกาวที่พาดไว้บนเก้าอี้ แต่ก่อนจะเดินออกจากห้อง เขาหยุด หันกลับมามองเธอ ผมจะกลับมาทุกวัน ไม่ใช่แค่ในฐานะหมอ แต่ในฐานะพ่อที่พร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่างใหม่จากศูนย์ เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของการให้อภัย แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ยอมเปิดประตูบานหนึ่งในใจอีกครั้ง ช้า หาหะ ถ้าคุณจะอยู่ เธอพูดเบา หาหะ ก็อยู่ให้เป็น เขาพยักหน้า แล้วเดินออกไปอย่างมั่นคง เธอกลับมานั่งข้างลูก มองใบหน้าเล็กๆที่หลับสนิท มือของเธอลูบผมเขาเบา หาหะ ลูกเก่งที่สุดเลยรู้ไหม ลูกดึงใครบางคนกลับมาทั้งที่แม่ไม่คิดว่าจะมีวันนั้นอีกแล้ว เด็กชายไม่ได้ตอบ เพียงแต่ยิ้มในฝันเบา หาหะ และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าเธอไม่ได้ต้องการให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ เธอแค่ต้องการใครสักคน ที่เลือกจะอยู่ เลือกจะรัก และไม่ปล่อยมือไปอีก ในวันที่ความเจ็บปวดเคยท่วมท้น แสงแห่งการเริ่มต้นใหม่ก็ยังสามารถลอดผ่านเข้ามาได้เสมอ หากเราเปิดใจให้มันเข้ามาอีกครั้ง และบางที ความรักที่งอกขึ้นจากรอยแผล อาจจะกลายเป็นรักที่แข็งแกร่งที่สุด เพราะมันถูกเลือกไม่ใช่เพียงเพราะโชคชะตา แต่เพราะหัวใจที่กล้ายืนหยัดร่วมกันอีกครั้ง จบบริบูรณ์ Ask ChatGPT.